กราบสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี สายมูที่เคารพรักทุกๆท่านมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์ในวันนี้ก็มีพระดีๆช่วงนี้เน้นในเรื่องพระที่สามารถป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้ นะฮะมาให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันท่านท่านใดที่ยังไม่ได้อาราธนายังไม่ได้มีไว้ในครอบครองนะฮะเพื่อป้องกัน รังสีนิวเคลียร์ป้องกันสถานการณ์สงครามที่มันจะเกิดขึ้นไปในวันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะลุกลามขึ้นมาเมื่อไหร่นะฮะอันนี้พ่อพราหมณ์ก็เน้นเรื่องพระที่ป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้ โดยตรงนะฮะมามาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็เป็นพระ นะฮะที่เป็นองค์เอก ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนที่มีการพูดถึงว่าและมีการพูดถึงและและพระเดชพระคุณหลวงพ่อรับรองว่าพระองค์นี้เนี่ย สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันมีสมเด็จพ่อ นะฮะ องค์ปฐมเป็นองค์พระประธาน สมเด็จพ่อปัจจุบันเป็นที่สุดแล้วก็หลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านได้มีพระพุทธบัญชาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนเนี่ยท่านได้จัดทำและจัดสร้างขึ้นมานะฮะนั่นก็คือ พระยอดขุนพลกาญจนบุรีนะฮะพระยอดขุนพลกาญจนบุรีเนี่ยเป็นพระที่ ที่ สมเด็จพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อนะฮะมีรับรองว่าป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้อย่างแน่นอนนะครับผม อองค์พระก็จะเป็นองค์ปางป่าเลไลนะฮะนี่นะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นองค์พระปางป่าเลไลด้านข้างก็จะเป็นพระอัครสาวกก็คือพระหลวงปู่พระสารีบุตรหลวงปู่พระโมคคัลลานะ นั่งถือฉัตรห้าชั้นถวายแต่องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันปางป่าเลไล องค์องค์นี้เป็นสมเด็จพระองค์ปัจจุบันนะฮะปางป่าเลไลแล้วก็มีหลวงปู่พระสารีบุตรหลวงปู่พระโมคคัลลานะพระอัครสาวกถือฉัตรห้าชั้นถวายนะฮะเดี๋ยวองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะเนื้อนี้เป็นเนื้อดินกากยายักษ์เนื้อดินกากยายักษ์ผสมกากเพชรนะฮะองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระพุทธบัญชา ให้แก่ตรัสรับสั่งแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูเตอร์เวลาการจนะธรรมนะฮะให้ทำเป็นเนื้อดินกากยายักษ์แล้วก็ผสม กากเพชรนะฮะจะเห็นว่าเนื้อ เนื้อขององค์พระเนี่ยจะมีริบระยับพริบพรับแพรวๆอยู่ด้วยนั่นก็คือกากเพชรนั่นเองนะครับผมผสมไปด้วยนะฮะนี่นะฮะเป็นกากเพชรด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะฮะหนุมานเชิญธงทรงสิงห์ด้านข้างนี้ก็จะเป็นพระคาถานะฮะพระพุทธเจ้าห้ามอาวุธนะฮะอย่างเงี้ยพระปถาบารมีสามสิบทัศนะฮะอิติปรมิตาติงไสติสปัญญูมาคตาอิติพุทธิมโนอิติพุทธตินมโนพุทธยะ นี่นะฮะเป็นพระคาถาที่มีความเกี่ยวเนื่องด้วยเรื่องของคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยจากศาสตราวุธต่างๆนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นท่านพ่อหนุมานเชิญธงทรงสิงห์นะฮะด้านหน้าก็จะเป็นองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ นี่นะฮะปางป่าเลไลนะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นหลวงปู่ พระอัครสาวกทั้งสองถือฉัตรห้าชั้นนะฮะถวายแก่สมเด็จพ่อนะฮะหนึ่งสองสามสี่โอ้ฉัตรเก้าชั้นซะละมั้งครับเนี่ยเดี๋ยวขอโทษนะฮะฉัตรเดี๋ยวนับดูกันหนึ่งสองโอ้น่าจะเป็นฉัตรเก้าชั้นนี่แหละฮะสาธุครับเป็นฉัตรเก้าชั้นเก้าชั้นครับเก้าชั้น นะฮะก็พระยอดขุนพลกาญจนบุรี พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนพุทธาภิเษกเมื่อวันที่สิบห้าเดือนพฤษภาคมปีสองห้าหกห้า วันที่พุทธาภิเษกนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อทรง ตรัสให้กับลูกหลานได้ฟังว่าสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประทับนะฮะประทับอยู่เหนือปรำพิธีเนี่ยเต็มปรำพิธีแล้วสมเด็จพ่อก็ ทรง พุทธาภิเษกให้โดยการเปล่งพระพุทธรัศมีมาคลุมที่วัตถุมงคลเป็นแสงสีขาวนวลเต็มปรำพิธีไปหมดแสงสว่างไสวเจิดจ้าไปหมดนะฮะแล้วก็พุทธรัศมีก็เอิบอาบซาบซ่านไปทั่ว ทั้งองค์เนื้อพระองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงทำ พุทธาภิเษกให้แบบนี้ถึงสามครั้ง หมายถึงว่าพุทธาภิเษกให้เต็มแล้ว พอเต็มแล้วหนึ่งรอบปุ๊บสมเด็จพ่อก็ทรงตรัสลง ตรัสลงมาแล้วก็จับจับดูที่ พระสมเด็จยอดขุนพลกาญจนบุรีแล้วก็เสด็จขึ้นไปอีกนะฮะแล้วก็ประทับลงมาดูเสด็จขึ้นไปทำอีกเหมือนเดิมเต็มรอบที่สองก็ลงมาดูแล้วก็จับดูอีกแล้วก็เสด็จขึ้นไปถึงรอบสาม นะแล้วก็ทำจนเต็มอีกนะฮะก็คือเต็มรอบสามนะฮะพอเต็มรอบสามก็พระองค์ก็โอเคก็คือเต็มแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กก็เลยตรัสถามข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทำไมพระพุทธองค์ถึงตรัสทำตั้งสามครั้งสมเด็จพ่อก็ตรัส รับสั่งกับหลวงพ่อเล็กว่าก็เธอขอมาให้ครบถ้วนทุกๆด้านนี่ ฉันก็ต้องทำให้ เต็มที่อย่างที่เธอ ได้ขอมา ก็คือทำพุทธคุณครบทุกด้านนะไม่ใช่ป้องกันรังสีนิวเคลียร์อย่างเดียวนะฮะ ป้องกันรังสีนิวเคลียร์ ป้องกันภัยสงครามป้องกันภัยพิบัติจากธาตุดินน้ำลมไฟป้องกันภัยจากมนุษย์และอมนุษย์ป้องกันศาสตราวุธคงกระพันจาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยมหาอุด นะป้องกัน คุณไสยคุณผีคุณคนป้องกันพร้อมทำลายคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์คุณสาปคุณแช่งคุณหนาลมเพลมพัดเสนียดจันไรสิ่งชั่วร้ายสิ่งเลวร้ายทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงถ้าใครได้ครอบครองนะพระสมเด็จยอดขุนพลกาญจนบุรีเนี่ยด้วยอานุภาพของสมเด็จพ่อจะช่วยกระจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงให้หมดออกไปขอให้เราได้ขยันอาราธนาท่านนะฮะ เป็นมหาลาภด้วยนะฮะเป็นมหาลาภด้วยนะฮะแล้วก็เป็นมหาอุดแคล้วคลาดปลอดภัยด้วย นะครับนี่นะฮะมหาลาภอยู่ข้างในหลวงพ่อบอกว่ามหาลาภอยู่ข้างใน คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยมหาอุดนำ นะฮะนี่นะฮะเป็นการถ้าเกิดท่านใด ยังไม่ได้มีไว้ในครอบครองก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะครับผมที่ ไอ ดี ไลน์เมธแปดแปดสี่เจ็ดภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก M E A D แปดแปดสี่เจ็ดนะครับผมสวัสดีครับ